KFC 7 Shoot ซีซั่น5
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับวันนี้รายการคนเป็นข่าวก็พาท่านผู้ชมออกมานอกสถานที่นะครับวันนี้เราอยู่กันที่มหาวิทยาลัยรังสิตนะครับท่านผู้ชมครับเหลือเวลาอีกประมาณ1เดือนกว่าๆเท่านั้นการแข่งขันกีฬาซีเกมครั้งที่ 27 ที่ประเทศเมียนมาเป็นเจ้าภาพก็จะเริ่มขึ้นนะครับการแข่งขันนั้นจะมีในระหว่างวันที่ 11 ถึง 22 ธันวาคมนะครับตอนนี้เนี่ยทัพนักกีฬาไทยหลายๆทีมมีการเตรียมการไปเยอะมากนะครับบางที่ก็บางกีฬาเก็บตัวในประเทศไทยแต่บางกีฬานั้นเดินทางไปเก็บตัวที่ต่างประเทศนะครับอีกหนึ่งกีฬาที่เดินทางไปเก็บตัวต่างประเทศก็คือกีฬายูโดของไทยนะครับกำลังจะไปเก็บตัวที่เมืองเฉิงตูสาธารณรัฐประชาชนจีนนะครับในวันที่ 1 พฤศจิกายนนี้นะครับวันนี้เราจะพูดคุยกับ หัวหน้าผู้ฝึกสอนยูโดทีมชาติไทยนะครับอาจารย์ชาญชัยสุขสุวรรณหรืออาจารย์แก้วครับสวัสดีครับอาจารย์ครับ
สวัสดีครับ
ครับ ทราบมาว่าจะไปเก็บตัวถึงจีนเลย
ก็ ใช่ครับไปทีมต่อสู้ครับผม
ทำไมต้องไปไกลถึงขนาดนั้นครับ
ผมว่าก็ไม่ไกลมากพอดีที่จีนเนี่ยทีมหญิงยูโดเนี่ยเขาจะแข่งมาก
ครับ
แล้วก็มีการ support เรื่อง ที่พักเรื่องอาหารเรื่องอะไรพวกเนี้ย ครับผม
ครับน่าคิดว่าน่าจะได้อะไรกลับมาเยอะไหมคราวนี้
ก็น่าจะได้ไหมก็น่าจะได้อยู่ครับเพราะเราเคยไปเก็บตัวถึง2 ครั้งแล้วไม่ใช่ครั้งแรก
อ๋อครับ
ครับผม
สถานที่อะไรเป็นไงบ้างครับอาจารย์
ก็เรื่องที่ซ้อมโอเค อาหารการกินเขาค่อนข้างจะโภชนาการดีกว่าบ้านเราเยอะ
ครับ
ครับผมแล้วก็มีคู่ซ้อม
ให้ความ มีคู่ซ้อมด้วย
ครับผม
แล้วในซีเกมครั้งนี้อาจารย์ตั้งความหวังไว้ขนาดไหน
ก็ความหวังผมก็อยากได้เท่าปีที่อินโดนีเซียคือ5เหรียญทองเพราะเนื่องจากปีนี้เราส่งได้น้อยลงได้น้อยลง
ครับ ครับ
อีเวนต์เพิ่มขึ้นแต่การตัดรุ่นของเจ้าภาพเนี่ย ตัดให้ส่งได้แค่12รุ่น
อ๋อหมายถึงว่ารุ่นน้อยน้อยลงแต่อีเวนต์เยอะ
ครับ น้อยลงรุ่นแข่งขันเพิ่มขึ้นแต่ให้ส่งได้น้อยลง
ครับ ครับจำกัดไหมว่า
จำกัดครับ
อ๋อจำกัดเหมือนกับในโอลิมปิกในแมตช์ใหญ่ๆอะไรเงี้ยคืออาจจะแค่ชาติละ4
ครับจำกัด
คน
ก็ประมาณนั้นแต่อย่างเงี้ย อีเวนต์ทั้งหมดมันมี16อีเวนต์ต่อสู้แต่ให้ส่งได้แค่
ครับ ครับ
12บังคับคือชาย6หญิง6ครับเจ้าภาพก็แสบพอสมควร
ครับ แหมเจ้าภาพนะยังไงก็ต้องเอาเปรียบไว้ก่อนนะ
ก็ประมาณนั้นนะฮะ
ครับแล้วตัวความหวังของเรามีอยู่ที่ใครบ้าง
ตอนนี้ก็หวังจาก ที่ผมมองเนี่ยรวมถึงทีมกาตาร์ด้วย
ครับ
ก็จะหวังที่ผู้หญิง
ครับ
ที่เป็นแชมป์เก่าของสมัยยูโนกาตาร์
อืม
ที่ปิติมา
ครับ
ทวีรัตนสินนะครับคู่เขายังเป็นคู่เดิมอยู่
ครับ
ส่วนต่อสู้เนี่ยก็จะมีสุรัตนาทองศรีลบ70กิโลกรัม
อ่าครับ
แล้วก็จะมีรุ่นบวก78กิโลกรัมทันทรสัจเดช
ครับ
ซึ่งได้ที่3ของเอเชียมา
อืม
ส่วนผู้ชายเนี่ยก็จะมี66กิโลกรัมอมรเทพนามพิเศษเป็นตัวเก่า
ครับ อ๋อนี่ชื่อคุ้นหูอยู่
ครับผมก็ยังไม่ประสบความสำเร็จเรื่องเหรียญทองแต่ว่าปีนี้คงจะถึงสุกงอมแล้วน่าจะได้
ครับ อืม
เพราะเริ่มมีประสบการณ์แล้ว
ครับก็น่าจะมีลุ้นมากกว่าเดิม
ก็ผมตั้งเป้าคร่าวๆตัวนี้ในใจมี4เหรียญ
ครับ
ก็คือบวกลบ1 ก็คือถ้าตั้ง5ก่อนเราไม่อยากให้ต่ำกว่าเดิมแต่ว่าจะมีบวกลบ1นะฮะ
อืม ครับ
บวกลบ1อ๋อมันมีอีกรุ่นหนึ่ง57กิโลกรัมแชมป์เก่า
อ่า
ออมพงษ์เฉลียว
อ๋อมงเฉลียวอ๋อ
ครับผมผู้หญิง
ครับผมแล้วอาจารย์ว่าในซีเกมเนี่ย ชาติไหนน่ากลัวสุด
ถ้าถามผมตอนนี้นะ ผมว่ามี3ชาติที่น่ากลัว พม่าเจ้าภาพไม่ต้องพูดกันแล้วตอนนี้อยู่ญี่ปุ่น
ครับ อ่า
อินโดนีเซียอยู่เกาหลี
ครับ
เวียดนามอยู่เกาหลี
อืม
ซึ่ง3ชาตินี้ เขาเน้นกีฬาต่อสู้เป็นหลัก
ครับ
แล้วยังมีตัวสอดแทรกอย่างฟิลิปปินส์
อืม
ซึ่งผมดูล่าสุดที่ไปดูที่ปีซีเกมมาเนี่ย รุ่น63อ่ะใช้ลูกครึ่งญี่ปุ่น
อ๋อโอนสัญชาติ
ก็ยังเป็นลักษณะเล่นได้สองสัญชาติอยู่เพราะยังเป็นลูกครึ่ง
ครับ
ครับผม
อืมพัฒนาการดีขึ้นเลยไหมครับทุกๆชาติที่พูดถึงว่า
มีงานพัฒนาการที่ดีขึ้นทุกชาติครับเนื่องจากเขาก็มีเงินเหมือนแล้วเราก็ส่งไปเก็บตัวต่างประเทศได้เหมือนกัน
ครับ อืม
ครับผม
แล้วของเราอะฮะมีการพัฒนาขึ้นมากน้อยขนาดไหน
เราพัฒนาขึ้นไหมเราก็พัฒนาขึ้นเพราะว่าเนื่องจากเราได้สปอนเซอร์มา
ครับ
ครับผู้จัดการทีมให้การสนับสนุนดีขึ้น
อืม
แต่ก็ที่บอกฮะทุกคนก็ มีการ ส่งเสริมพอๆกัน
ครับ
ตอนนี้ก็วัดกันแล้วว่าใครจะ ได้มากกว่ากันก็ต้องดูวันแข่งมากกว่าดูความพร้อม
ครับ อืม
ทุกๆด้าน
อืม นักกีฬาที่เราจะส่งไปแข่งที่ ซีเกมที่พม่ามีทั้งหมดกี่คนครับอาจารย์
ก็จะมีต่อสู้นะครับ
ครับ
ทั้งหมด12รุ่นเนี่ยจะแบ่งเป็นชาย6หญิง 6แล้วก็มีท่าทุ่มมาตรฐาน
ชายหกหญิงหก ครับ
ยูโนกาต้ากับนางโนกาต้าก็จะเป็นชาย2หญิง 2ครับผมทั้งหมด14เหรียญ
ครับ นี้ท่านผู้ชมอาจจะสงสัยครับเอ๊ะ ต่อสู้กับท่าทุ่มมาตรฐานคืออะไรท่าทุ่มมาตรฐานมันคืออะไรอาจารย์
คือเป็นท่าทุ่มที่สำหรับการแสดงถึงความแข็งแรงของการทุ่ม
ครับ
และมีการเกร็งตัวเหมือนยิมนาสติกฮะลีลาพวกนี้เรียกท่ากาต้าเป็นการทุ่มโดยการแสดงความแข็งแรงมีการเกร็งกล้ามเนื้อค้างแบบโอ้โหค่อนข้างจะ
อืม ครับ เหรอ
ยากเหมือนกันนะ
ดูเหมือนไม่ยากนะ
เหมือนไม่ยากผมเคยแข่งทั้งสองแบบแล้ว
ครับ
ก็ผมมองว่า ดูเหมือนง่ายแต่ไม่ง่าย
อืม
ต้องทุ่มให้ลอยขึ้นไปบนกลางอากาศแล้วบางทีมันต้องมีการหยุดมีการแบบ
อ๋อเหรอครับ
โอ้ลำบาก
นี่ก็คือท่าทุ่มนี้ต้องเล่นเล่นเป็นคู่ใช่ไหม
เป็นครูต้องแข็งแรงต้องเป๊ะต้องตรงกันแบบ
โอ้โห
พร้อมกันหมด
โอ้โห
ยากนะยาก
ดู ฟังเหมือนง่ายนะผู้ชมแต่จริงๆได้ยากนะ
ครับผม
ถ้าอันนี้ขอเป็นความรู้ให้ท่านผู้ชมนิดหนึ่งเวลาผมเคยไปทำข่าวยูโดอะเขาจะมีอิปป้งมีอะไรนะ
ยูโก้
ยูโก้แล้วก็วาซาลิอันสามอันนี้คืออะไรอาจารย์
วาซาลี คราวนี้ผมบอกแยกนิดนึงว่ากติกามันเปลี่ยนใหม่เพิ่งเปลี่ยนเมื่อ
ครับ
2013 นี่เอง
ครับ
ยูโดเนี่ยจะแบ่งการให้คะแนนเป็น อิปป้งเนี่ยคือจบเลย
อิปโป้งนี่คือสมบูรณ์แบบ
สมบูรณ์แบบลงหนึ่งคะแนนเต็มจบเลยถูกไหมฮะคราวนี้เป็นวาซาลีเนี่ยก็จะคือครึ่งคะแนน
ครับ อืม
ครึ่งคะแนน
วาซาลินี่จะดูยังไงกัน
ก็คือลงครึ่งหลัง
อืม
มีการลงจากศูนย์ปุ๊บลงเนี่ยจะทุ่มปุ๊บเนี่ยให้เต็มหลัง
ครับ
มันก็ลงแค่ด้านข้างแค่ครึ่งด้านครึ่งหนึ่ง
อ๋อ
ก็จะครึ่งคะแนน
ครับ
2วาซาลีได้กับ1อิปโป้งก็คือจบเลย
อืม
ถูกไหมฮะ1คะแนนเต็มส่วนจะมียูโก้เนี่ยที่จะงงกันเยอะ
ครับ อ่า
ก็คือด้านข้างแบบข้างๆลงแบบตะแคงลงแล้วพวกเนี้ยนี่คือยูโก้
ครับ ลงไม่สวย ยังไม่สมบูรณ์
ครับผมแต่กติกาใหม่ของยูโดค่อนข้างจะยากคือห้ามจับขา
อืม เอา ก็ต้องเอวขึ้นไป
ครับไม่ใช่คือเขาเปลี่ยนมาให้เหมือนเรสลิ่งพวกมวยปล้ำไม่ให้เหมือนกันครับยุโรปเป็นคนออกกฎนะ
ครับ อ่า แต่มันจริงๆเป็นกีฬาเอเชียไหม
คือต้องเหมือนอยู่ญี่ปุ่น
<laughs> ใช่
แต่ตอนนี้ไปดังที่ยุโรป
ครับ
ตอนนี้ประเทศที่เล่นเยอะสุดคือฝรั่งเศส
อืม
นายกยูโดโลกก็ไม่ใช่ญี่ปุ่นนะอย่าเข้าใจผิด
เหรอครับ
เป็นโรมาเนีย
เอาไปกันใหญ่เลย
เอเชียก็ไม่ใช่เกาหลีญี่ปุ่นนะไปเป็นคูเวต คือตอนนี้ยูโดมันเป็น worldwide ไปแล้ว
อืม
ผมไปดูที่ฝรั่งเศสเนี่ยคนดูเป็นแสน
ครับโอ้
ฝรั่งเศสนี่มีลีกด้วยนะลีกอาชีพ
แล้วพอเห็นลีกอาชีพของฝรั่งเศสหรือว่าในยุโรปคนดูเป็นแสนเป็นพันอะไรเนี่ย คิด สะท้อนใจไหมทำไมยูโดบ้านละคนแทบไม่มีดู
ผมมองว่าตอนนี้มันอยู่ที่การประชาสัมพันธ์กับการออกข่าวคือตอนนี้ประเด็นว่ายูโดเนี่ยยังไม่มี การประชาสัมพันธ์ มากสมัยก่อนไม่มีเลย
ครับ
ตอนนี้เริ่มมีแล้วเริ่มมีการสนับสนุนจากรองกันนอยมีผู้จัดการทีมมาทำ PR เริ่มมีข่าวตลอด
ครับ
เริ่มมี brand ambassador เป็นดารามาเล่นคือผมมองว่าตอนนี้เราเริ่มทำ PR แล้ว
อ่า
คนก็จะเล่นเยอะขึ้น
อืม
การ เล่นเยอะขึ้นตัวเลือกในการเป็น choice นักกีฬาก็เยอะขึ้น
ครับ
นะฮะผมมองว่าถ้าทำ PR ดีๆเราก็จะมีนักกีฬามากขึ้น
อืม
ผู้ใหญ่ให้การสนับสนุนเยอะขึ้นไหมตอนนี้ผมมองว่ามหาลัยรังสิตก็ให้การสนับสนุนเยอะขึ้น
ครับ
นะฮะมีสปอนเซอร์เข้ามาช่วยกันเนี่ยหลายคนอย่างนักข่าวเข้ามาพี่นักข่าวเข้ามาถามว่า มาทำข่าวทำอะไรเราก็มองว่าคนก็เล่นเยอะขึ้นเด็กมองข่าวมีสื่อออกมาเนี่ยมันก็เยอะขึ้น
อืม
ถูกไหมมีแบรนด์มีอะไรพวกนี้โอเคขึ้น
ต้องมีแรงกระตุ้น
แรงกระตุ้นอย่างแรงเลย
แต่ข่าวว่าหมากก็เคยเป็น หมากปริญเคยเป็นนักยูโด
หมากปรินเนี่ยเคยเป็นลูกศิษย์ผมที่รังสิตนักกีฬาทุน
อ้าวเหรอครับ อืม
ครับตอนนี้เราก็ได้ ดาราอีก2คนมาเป็นเบิร์ดช่อง 3เป็นดาราช่อง3แล้วก็ซาฮับ
ครับ อือฮึ
ของ ที่ประกวดเนี่ยเด็กรังสิต
ครับ
ก็ตอนนี้ก็มีตัวพรีเซนเตอร์แล้วที่ทำให้มีแรงกระตุ้น
อืม อ่าฮะ
เหมือนสมัยก่อนเทนนิสมีพาราดอน
มันต้องมีนะครับมันต้องมีแต่ละอย่างมา
ต้องมี
วอลเลย์ก็จะต้องมีพวกปื้มจิตนุสลา
ตอนนี้เราก็เลยสร้าง brand ambassador แล้ว
ครับ
ครับผม
งบประมาณที่ได้สำหรับซีเกมครั้งนี้
ก็ อันนี้ต้องถามพวก นายกสมาคมกับผู้บริหารแต่สำหรับผมตอนนี้ก็มองว่าทางรองกนอยให้การอัดฉีดดีมาก
อืม
นักกีฬาเลยฮึกเหิม
ให้เหรียญละเท่าไหร่
ไปพี่ถ่ายดีกว่า
<laughs> เดี๋ยวนะถ้าของกกทน่าจะอยู่เหรียญละแสนหรือเปล่า
ของรัฐบาล200,000
รัฐบาล200,000ผมว่า อย่างรองกันนอยน่าจะอยู่ประมาณที่500,000ต่อเหรียญ
ตอนนี้เขามองว่าถ้าเป็นตอนนี้คือเป็นตัวเปิดตัว
ครับ
เขาก็มองว่าให้เท่ารัฐบาล 200,000 เท่ากัน
ลงเท่ากัน
แต่ผมมองว่าสมาคมอื่นคงไม่มีใครให้เยอะเท่านี้นะมั้งตอนนี้ซีเกม
ครับว่าประมาณน่าจะอยู่ขนาดนี้คือคงยังไม่ให้เกินเท่าที่รัฐบาลให้
เพราะที่ผมดูเต็มที่เมื่อก่อนก็อย่างล่าสุดที่เคยเห็นนะเต็มที่คือ100,000
ครับ
นี่ก็กระโดดมาเลย200,000 150,000
นี่ถ้าว่าใครได้เหรียญทองมาก็เป็น 400,000
double 400,000
โอ้โห
เขาบอกเขาประกาศอยู่เมื่อเช้าว่าถ้าเอเชียนเกมให้เป็นล้าน
โอ้ นี่ได้2เหรียญกลับมานี่ดาวน์รถได้เลยนะ
ผมว่า
<laughs> แล้วให้ผู้ฝึกสอนด้วยป่ะครับ
ไม่ครับก็คือให้เป็นของนักกีฬาเราก็ไม่หักด้วยเรามองว่านักกีฬาเหนื่อย
ครับ
ควรจะต้องได้สิ่งที่คุ้มค่าสำหรับเขา
อาจารย์มองว่าไงว่าอย่างสมาคมกีฬาบางสมาคมเนี่ย ถ้านักกีฬาได้100สมาคมไปนักกีฬาไป70นักกีฬาสมาคมได้30นักกีฬาได้70
ผมก็มองว่าอาจจะเป็นการจัดการในระบบของสมาคมเขาซึ่งเราไม่รู้ว่าการจัดการอาจจะมีการเอาไปพัฒนาสมาคมให้ดีขึ้นหรือพัฒนาเยาวชนก็คือผมก็มองว่ามุมมองมากกว่า
ครับ อืม ครับ
แต่ถ้าเอาเข้ากระเป๋ามันก็
อืม
ไม่ดีแต่สมมติเขาเอาไปพัฒนาเยาวชนอีก 30% ที่ได้จากสปอนเซอร์มาผมว่ามันโอเคนะ
ครับ
คือในเมื่อคุณใช้เงินของรัฐบาลในการ เก็บตัวผมเคยเป็นทีมชาติมาก่อนผมก็เลยมองว่าผมเคยใช้เงินของภาษีและประชาชนเนี่ยไปในการซ้อมเก็บตัวนู่นนั่นนี่ตอนนี้ก็ถึงเวลาที่ต้องคืนละ
อือฮึ ครับ อืม
คืนให้ประชาชนหรือคืนให้ประเทศชาติบ้าง
ครับ
ในการทุ่มเทเพื่อจะเอานักกีฬาเนี่ยไปสร้างชื่อเสียงคืน
อืมการเก็บตัวของนักยูโดทีมชาติสมัยก่อนอย่างรุ่นอาจารย์กับนักกีฬารุ่นน้องรุ่นหลังเนี่ย มีความแตกต่างกันยังไงบ้าง
โอ้ยต่างเยอะพี่เมื่อก่อน 7,500
<laughs>
3 เดือนออกที
เออ
อันนี้ก็ดีขึ้นนายกสมาคม support มีการนายกสมาคมท่านหัสดีโรจนชีวะ
ครับ
มีการ support เรื่องเงินให้ก่อน
อืม
นะครับรังสิตก็หาสปอนเซอร์ช่วย
ครับ
นะฮะมีการ มีนมมีวีฟิตกินมีรองกระนอยให้ใช้คือมี
อืม
strap ของฟูโตโร่ มีโอ้เยอะ
โอ้เยอะ
นี่เราก็ทางสมาคมช่วยกันหาพี่รังสิตกับสมาคมช่วยกันหาสปอนเซอร์
ครับ
มันก็ดีขึ้นถ้าสมัยผมก็ ข้าวแกง ข้างโรงแรมอะไรพวกนี้
<laughs> ข้าวกะเพราไข่ดาวนะ
เข้าไปเยอะไม่ได้กีฬาไทย
เป็นนักกีฬาทีมชาตินะแต่ว่าความเป็นอยู่นี่ค่อนข้างจะอัตคัดแลนแค้นเหลือเกินครับแต่ยุคนี้ก็ดีขึ้นแล้ว
ครับผม ดีขึ้นดีขึ้น
ครับเดี๋ยวช่วงหน้าครับท่านผู้ชมว่าเราจะกลับมาคุยกันใหม่ในเรื่องราวของวงการกีฬายูโดไทยครับ